ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคือสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะล่าสุดนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งระงับปฏิญาณสันติภาพไทยกัมพูชาโดยไม่มีข้อกำหนดค่ะรวมทั้งมีการเพิ่มมาตรการทางทหารทักท้วงการทูตและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังคะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ระงับการดำเนินการตามปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาโดยไม่มีข้อกำหนดภายหลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งส่งผลให้ทหารไทยนั้นได้รับบาดเจ็บสองนายด้วยกันโดยฝ่ายไทยระบุว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกฝังใหม่มาจากฝั่งกัมพูชาค่ะในประเด็นดังกล่าวนี้นายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงค่ะเพื่อประเมินสถานการณ์และกำหนดแนวทางตอบโต้โดยมีมติให้ยกระดับมาตรการทางทหารเพิ่มกำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดนพร้อมมอบอำนาจให้หน่วยทหารในพื้นที่สามารถดำเนินการตามสถานการณ์หากมีการบุกรุกหรือคุกคามอธิปไตยไทยค่ะส่วนในด้านการทูตนั้นกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหนังสือทักท้วงไปยังรัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องให้สอบสวนข้อเท็จจริงแสดงความรับผิดชอบและขอโทษต่อเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมแจ้งไปยังประเทศที่มีส่วนร่วมเป็นพยานในข้อตกลงได้แก่สหรัฐอเมริกาและมาเลเซียรัฐบาลยังได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่ชายแดนดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นค่ะพร้อมมีการชะลอการแลกเปลี่ยนเชลยและกิจกรรมความร่วมมือบางส่วนที่อยู่ภายใต้ปฏิญญาสันติภาพจนกว่าจะมีการชี้แจงและยืนยันจากทางกัมพูชาอย่างเป็นทางการค่ะโดยในขณะนี้นะคะสถานการณ์ชายแดนยังคงอยู่ในความสงบค่ะแต่ฝ่ายไทยได้มีการประกาศชัดนะคะว่าหากกัมพูชาไม่แสดงความร่วมมือในการคลี่คลายปัญหาไทยพร้อมดำเนินการทุกทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยค่ะนอกจากนี้ไทยยังชะลอการปล่อยตัวเชลยของกัมพูชาอีก สิบแปด คนซึ่งเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของข้อตกลงสันติภาพและสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะเรามาดูท่าทีจากฝั่งกัมพูชาหลังจากประเด็นนี้ได้เกิดขึ้นนะคะกัมพูชาเองก็ได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนโดยรัฐบาลกัมพูชาค่ะได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาโดยระบุว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ยังไม่ได้เก็บกู้ค่ะไม่ได้มีการวางระเบิดใหม่แต่อย่างใดกัมพูชายืนยันว่ายังต้องการรักษาความสัมพันธ์อันดีและหลีกเลี่ยงความรุนแรงอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนมีรายงานว่าเกิดเหตุยิงประทะในพื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียนมินเจยฝั่งกัมพูชาสระแก้วฝั่งไทยโดยทางกัมพูชาอ้างว่ามีพลเรือนบาดเจ็บสามรายและเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวที่เราต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ